สวัสดีครับ พบกับ Gypsy Jazz Guitar แบบบ้านๆนะครับใน อี พี ที่ สิบสอง ครับกับนาย WAX Sujja นะครับ วันนี้จะมาว่ากันด้วยเรื่องของการรัว pick ในแบบ Gypsy Jazz นะครับแหมฟังชื่อดูโอ้โหไทยๆนะครับ จริงๆแล้วมันคือเทคนิค tremolo นะครับ หลายคนอาจจะเคยเล่นเทคนิคนี้ในกีตาร์ร็อกหรือว่าการเล่นกีตาร์ลายพิณอีสานนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในสถานการณ์ดนตรีแบบ Gypsy Jazz นั้น เราจะใช้เทคนิคนี้ได้อย่างไรบ้างกันนะครับ ก่อนจะมาดูว่าเทคนิคการเล่น tremolo แบบ Gypsy Jazz นะครับ มีเทคนิคทางด้านกายภาพอย่างไรนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างการใช้งานกันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยครับ เราใช้ในการเล่นเมโลดี้ครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่าดนตรีที่มีความเป็นพื้นบ้านทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิณอีสาน หรือว่าซึงทางภาคเหนือของเราจะมีการใช้เทคนิค tremolo นี้ในการเล่นเมโลดี้นะครับ ตัวอย่างนะครับ นะครับ จะเห็นได้ว่าพอเราเล่นอะไรก็ตามที่เป็น tremolo นะครับ จะมีความเป็นพื้นบ้านมากขึ้นนะครับ ในดนตรี Gypsy Jazz ก็เหมือนกันนะครับ จะมีเพลงที่ต้องการการเล่นเมโลดี้แบบ tremolo นี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ คือเพลงธงบังโบเลโรครับ ลองไปดูกันครับ ในสถานการณ์ที่สองนะครับ เราจะใช้ในการเล่นคอร์ดนะครับเพื่อนๆ เล่นคอร์ดในที่นี้หมายความว่าเราเล่นเพื่อรองรับเครื่องดนตรีชิ้นอื่นที่กำลังทำการโซโล่อยู่นะครับ อาจจะใช้ในการตอดในกรณีที่ไวโอลินโซโล่อยู่แล้วเราเล่นกีตาร์หนึ่งแล้วเราก็เล่นคอร์ดตอดไป หรือในการลำนำเพลงขึ้นมานะครับ ขึ้นแบบ free tempo นะครับ เราก็จะเล่นอันเนี้ยคลอค่อยๆเร่ง dynamic ดังเบานะครับ ตัวอย่างจะเป็นดังต่อไปนี้ครับ ครับเมื่อกี้ก็เป็นการเล่น tremolo นะครับใน free tempo นะครับเพื่อที่จะรองรับการรำนำของกีตาร์โซโล่อีกตัวหนึ่งนะครับทีนี้เราลองมาดูการ accom นะครับในลักษณะที่ว่าเราเล่นเป็นวงแล้วก็มีเครื่องอื่นโซโล่แล้วเราใช้เทคนิคนี้ในการ accom ผู้อื่นนะครับจะเป็นดังนี้นะครับผมขอใช้ตัวอย่าง track Minor Swing ของ Django นะครับ และต่อไปนะครับในสถานการณ์สุดท้ายนะครับคือการใช้ในการเล่นเป็น rhythm guitar ของสไตล์บางสไตล์นะครับยกตัวอย่างเช่นสไตล์โบเลโรนะครับจังหวะโบเลโรนะครับคือจังหวะเต้นรำนะครับคล้ายๆกับ ดนตรีของวงดนตรีสุนทราภรณ์ก็จะมีจังหวะแบบนี้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้คือเพลงทองบังโบเลโรนะครับเป็นเพลงโบเลโรที่เล่นกันเยอะที่สุดนะครับในดนตรี Gypsy Jazz ครับจริงๆจังหวะแบบนี้นะครับเราสามารถเอาเพลงอื่นๆนะครับมาเล่นในจังหวะแบบนี้ได้นะครับรูปแบบการเล่น rhythm แบบนี้เพื่อนๆสังเกตว่ามันจะมีอย่างนี้ครับ นะครับเป็น tremolo ย่อยๆนะครับแต่เป็น tremolo ที่มีความคงที่ทางจังหวะนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเราจะเริ่มฝึก tremolo กันได้อย่างไรดีครับอันดับแรกเราต้องเข้าใจการเคลื่อนไหว movement ของมือในการเล่น tremolo ของ Gypsy Jazz ก่อนครับปกตินะครับเพื่อนๆเราเล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับเราจะ tremolo อย่างนี้นะครับถ้าเป็นพิณอีสานก็จะเป็นอย่างเงี้ยข้อมือข้อนี้ครับ shake hand อย่างเงี้ยนะครับเป็น นะครับแต่ว่าการเล่นใน Gypsy Jazz นะครับ Gypsy Jazz picking ครับเราใช้ข้อมือที่เป็นแบบนี้ครับเพื่อนๆครับข้อมือที่หมุนลักษณะนี้ครับ นะครับดังนั้นเวลาผมตีสายเพื่อนๆลองดูนะครับลองดูมุมนี้นะครับผมจะเล่นในลักษณะนี้ครับ นะครับใช้ข้อมือแบบนี้นะครับวิธีการฝึกครับเพื่อนๆฝึกทีละสายก่อนนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราเล่นเมโลดี้นะครับ เล่นเทคนิค tremolo แบบเป็นเมโลดี้นะครับสายเดียวนะครับเราจะเล่นพักสายนะครับเพื่อนๆลองสายเปล่าก่อนนะครับ สายหนึ่งเราจะไม่มีให้พักนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเลือกได้นะครับว่าจะ close hand นะครับ หรือว่าจะ open hand นะครับ บางคนบอกว่าการทำแบบนี้ครับทำมือเป็นใบพัดอย่างเงี้ยครับ จะช่วยให้ tremolo ดีกว่า อันนี้แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ เพื่อนๆลองฝึกดูแล้วก็ลองค้นหาความถนัดของตัวเองดูนะครับ อีกแบบหนึ่งนะครับ ลองกับโน้ตเป็นสายๆไปนะครับ แนวนอนนะครับ เช่น major scale นะครับ ครับ ลองดูนะครับ สายหนึ่งก่อนนะครับ นะครับ ตัวผมเองก็ยังเล่นไม่ค่อยเนียนนะครับเพื่อนๆ ลองสายสองดูครับ นะครับ อย่าลืมที่จะพักสายข้างล่างนะครับ นะครับ ผมดีดสายสองนะครับ มันจะพักสายหนึ่งนะครับ อย่าลืมว่าเราต้องออกแรงจากข้อนี้นะครับเพื่อนๆ ข้อนี้นะครับเพื่อนๆ ถ้าออกอย่างนี้ไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ เพราะว่าเราดีดพักสายแล้วมันจะไม่มีแรงนะครับ ในการยกขึ้นมานะครับ เราต้องใช้ข้อนี้นะครับ นะครับ แบบต่อไปนะครับที่เราจะฝึกนะครับ คือฝึกเล่นเมโลดี้หรือสเกลง่ายๆนะครับ เช่น แต่ฝึกเป็น tremolo นะครับ นะครับ ต่อไปครับ เราจะฝึกการเล่นคอร์ดบ้างนะครับ ผมจะยกตัวอย่างคอร์ดหนึ่งนะครับ คอร์ด อี เซเว่น นะครับ อ่า ถ้าเพื่อนๆยังไม่รู้ว่ามันคือยังไงนะครับ แสดงว่าเพื่อนๆยังไม่ดูคอร์ดพื้นฐานในสไตล์ Gypsy Jazz นะครับ ใน อี พี ที่หก และก็ อี พี ที่เจ็ด นะครับ นะครับ อย่าลืมกลับไปดูนะครับ อ่า คอร์ด อี เซเว่น นะครับ ผมจะลองรัวแบบ tremolo ดูก่อนนะครับ จะเป็นดังนี้ครับเพื่อนๆ ทีนี้เราเล่นกับ dynamic ครับ ดังครับ ค่อยๆเบาครับ ดังครับ นะครับ เพื่อนๆฝึกจากช้าๆนะครับ เพื่อให้คุ้นเคยการออกแรงนะครับ จากข้อมือที่เราไม่เคยใช้นะครับ ดังและเบานะครับ ฝึกที่จะควบคุม dynamic นะครับ การเล่น tremolo นะครับ เรามีวิธีการฝึกอีกแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือเล่นแบบยาวๆนะครับ ไม่มีหยุดนะครับ เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ฝึกความแข็งแรงและต่อเนื่อง แล้วก็ฝึกให้ pick มันผ่านสาย ต่อไปเราจะเล่นแบบ tremolo แบบหยุดนะครับ ที่เป็นส่วนหนึ่งของจังหวะโบเลโรนะครับ ยกตัวอย่างคอร์ด A minor แล้วกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจว่า A minor หก อันนี้คืออะไรนะครับ อย่าลืมไปดูใน อี พี ที่ผมบอกนะครับ เป็นอย่างนี้ครับเพื่อน เป็นนะครับ ลงขึ้นลงขึ้นนะครับ นะครับ ในการเล่นโบเลโรนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ ดังนั้นเพื่อนๆต้องฝึกที่จะควบคุมการหยุดของมันให้คมชัดนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงขึ้นลงขึ้นนะครับ เปลี่ยนคอร์ดดูครับ คอร์ด ซี หก เก้า ครับ นะครับ ทีนี้เมื่อเราฝึกแบบนี้นะครับ เราเอามาใช้เล่นในลาพร้อมได้นะครับ ลาพร้อมคืออะไรครับ คือการเล่นคอร์ดแบบ Gypsy Jazz นะครับ แบบจังหวะสวิงนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่เข้าใจว่าลาพร้อมคืออะไร อย่าลืมไปดูใน อี พี ที่ห้านะครับ ตัวอย่างคอร์ด C นะครับ นะครับ หรือเพลง Minor Swing ครับ นะครับ เราสามารถเอา tremolo ย่อยๆนี้มาใช้ได้นะครับ เหลือการฝึก tremolo อีกแบบหนึ่งนะครับเพื่อนๆ คือการฝึกแบบลงขึ้นลงลงนะครับ นะครับ อันนี้เราจะใช้ในการตอดเวลาเล่นโซโล่นะครับ ตัวอย่างเช่นคอร์ด A minor หก นะครับ แล้วก็มีตัว nine ด้วย เวลาผมเล่นต่อได้เครื่องอื่น ผมก็จะเล่นลูกนี้ครับ นะครับ ลงขึ้นแล้วก็เบิ้ลนะครับ เป็นลงลงสองครั้ง อันนี้จะยากแล้วก็ฝืนนิดนึงนะครับ แต่ว่ามันเป็นสำเนียงการเล่นที่เป็นเอกลักษณ์ของการคอมสไตล์ยิปซีมากๆนะครับ ลองฝึกกันดูนะครับ นะครับ A minor ครับ D minor ครับ อี เซเว่น ครับ กลับมา A minor ครับ ครับ อันนี้ก็เป็นการ tremolo ในสไตล์ Gypsy Jazz นะครับ แบบเบื้องต้นนะครับ อันนี้แบบเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวในส่วนของการเจาะลึกใน rhythm แบบสไตล์โบเลโรนะครับ ผมจะมาสอนละเอียดอีกทีนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับกับ Gypsy Jazz Guitar แบบบ้านๆนาย WAX Sujja นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบการสอนของผมนะครับ รบกวนกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ทักทายถามคำถามกันมานะครับ หรือเป็นไปได้รบกวนกด subscribe ให้กับช่องของผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ